การไล่เบี้ยพศ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา กับรัชกาลของกรุงศรีอยุธยาก็ขอจะว่าต่อไป ตอนนี้ก็มาถึงรัชกาลที่สี่ เพราะว่าเมื่อปีพศ 1931นะคุณหลวงพระง่วเสด็จไปตีเชียงใหม่ ก็ทรงสวรรคตกลางทาง พระราชโอรสคือพระเจ้า ทองลั่นครองราชสมบัติได้7 วัน สมเด็จพระราเมศวรก็สำเร็จโทษเสียแล้วก็ขึ้นครองราชแทน นี่เป็นอันว่ารัชกาลที่สอง ก็กลับมาเป็นรัชกาลที่สามใหม่ นี่ใครเอาลูกตาไปไหนจ๊ะ เป็นนั้นว่าความแน่นอนอะไรมันก็ไม่มี พระราเมศวรท่านมาเป็นรัชกาลที่สอง แต่คงจะกลัวอำนาจของพระคุณหลวงพระงั่ว จึงได้ถวายพระราชสมบัติ ต่อมาคุณหลวงพระงั่วเสด็จสวรรคตรู้สึกว่าคุณหลวงพระงั่วเนี่ยตียาวมาก เพราะก็ทุนเดิมก็คือมาจากพระเจ้าพรหมมหาราชตามที่ท่านบุตรเฒ่าเล่าให้ฟังคือการเล่าให้ฟังนั้นท่านเล่าให้ฟังนานแล้ว คนนั้นบ้างคนนี้บ้างแล้วก็จะผสมผสานกัน เป็นอันว่ารัชกาลที่สี่ ได้แก่พระเจ้าลั่นทองนะ พระเจ้าทองลั่นพระเจ้าทองลั่น ถือว่าเจ้าทองลั่นเป็นรัชกาลที่สี่ครองราชย์ได้7 วัน สมเด็จพระราเมศวรสำเร็จโทษคือฆ่าเสียแล้วขึ้นครองราชย์แทนเป็นรัชกาลที่ห้า อาพศ 1932 ทรง ท่านบอกว่าที่เชียงใหม่กวาดต้อนผู้คนส่งไปนครศรีธรรมราชจันทบุรี ใครกวาดใครต้อนก็ไม่รู้ เขาเขียนย่อๆไว้นี่อประมวลมาไล่ฟังพศ 1936 พญากัมพูชายกทัพมากวาดต้อนผู้คนในเมืองชลบุรีและจันทบุรีไปประมาณ 7,000 คนกัมพูชานี่ น่าจะเกษียณ แล้วบั่นพระเศียรกันซะนะ แกชาจริงๆพ.ศ. 1937 สมเด็จเสด็จไปตีกัมพูชาได้ แต่ว่าภายหลังกัมพูชาก็แข็งเมืองกันอีกเรียกว่าพระราเมศวรนี่เก่งไม่ค่อยจริง นี่ต่อมาก็เป็นรัชกาลที่6คือพ.ศ. 1920 สมเด็จพระราเมศวรสวรรคต พญารามราชโอรสครองราชย์ทรงพระนามว่าพระรามาธิราช พระรามาธิราชนะ นี่ไม่เห็นมีอะไร เป็นอันว่า ตอนนี้ไม่เห็นมีอะไรเป็นประวัติ ต่อมาก็เป็นรัชกาลที่7คือพ.ศ. 1952 เจ้านครอินทร์ พระอนุชาสมเด็จพระบรมราชาคือขุนหลวงพระงัว มาอีก นี่น้องชายพระขุนหลวงพระงัวขึ้นมาอีก เป็นอันว่าเจ้านครอินทร์พระอนุชาสมเด็จพระบรมราชาขุนหลวงพระงัว ถอดพระรามาธิบดีธิราชเสียอ้าวตระกูลนี้ทอดเป็นตระกูลถอด แกเป็นอะไรมันอยากไม่ดีฉันก็ถอดมันส่งซะ แล้วขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าสมเด็จพระอินทราชาธิราช และพระบรมราชา ที่ราชไปครองเมือง อะไรเนาะ ไปครองเมือง ปาทาคูจามอ๋อ อันนี้เอาแค่ถอดนะ แค่ถอดบอกว่านี่แกเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมันไม่เก่งไม่ได้หรอก พระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยามันต้องเก่ง เพราะเรามีข้าศึกมากนะเมื่อแกเป็นพระราชาไม่เก่งไม่ได้เอาให้ไปเป็นหัวเมืองลูกหลวงเสีย คนนี้ก็เป็นพ่อของพระเจ้าไอ้เจ้ายี่พระเจ้าสามพยานะ เจ้านครอินทร์นี่ หรือที่เรียกกันว่าสมเด็จพระอินทราชาธิราช ถอด เขาแล้วก็ให้ไปอยู่ที่เมืองหนึ่ง ต่อมาก็พูดถึงรัชกาลที่8รัชกาลที่8ก็ได้แก่พ.ศ. 967 อินทราธิราชสวรรคต ความจริงองค์นี้เขาก็เรียกกันว่าพระพันวษานะ แล้วก็ต่อไปพระเจ้าสัมพยาก็เป็นพระพันวษาเหมือนกัน สวรรคตโอรสที่หนึ่งกับที่สองคือเจ้าอ้อยกับเจ้ายี่ทรงยกทัพมาชิงราชสมบัติกันกลางเมือง ชนช้างกันเลยตายด้วยกันทั้งสององค์ โอรสที่สามคือพระเจ้าสามพยาครองราชย์ ทรงพระนามว่าพระบรมราชาที่สอง ตอนนี้แผ่อาณาจักรไปมาก ขุนแผนแสดงฤทธิ์ แล้วก็พ.ศ. 1974 ทรงยกทัพไปตีเขมรได้ ให้โอรสครองโอรสที่วงคตเพราะถูกลอบวางยาพิษ เขมรกลับไปอิสระ แล้วย้ายจากนครธมไปตั้งเมืองหลวงที่พนมเปญ จะไปรอดที่ไหนแล้ว พ่อขุนแผนแกก็ไปตีพังอีกนั่นแหละพ.ศ. 1981 เลิกล้มวงพระร่วงสุโขทัยรวมเมืองต่างๆฝ่ายเหนือทั้งหมด มาขึ้นกับกรุงศรีอยุธยาให้เป็นธานีเดียวกัน นี่ ก็มีทหารสำคัญนี่มีขุนแผนที่อย่างหนึ่ง ไปยกทัพตี อะไรเรา ตีดอยถนนไอ้เมืองดอยถนนเขาไม่ใช่ดอยถนนไอ้เมืองอะไร ลำพูน ยกทัพไปแค่200คนในกองทัพหอกอะไรของแกก็ไม่ทราบ แกก็สามารถเอาต้นหญ้าต้นอะไรมาเป็นทหารได้จะเพิ่งไล่ฟังเลย ต่อมาพ.ศ. 1985 ยกทัพไปตีเชียงใหม่ แต่ต้องเสด็จกลับกลางทางเพราะทรงพระประชวรนี่ พระพันวษาประชวรซะพ.ศ. 1987 ตีเชียงใหม่อีกกวาดต้อนผู้คนแล้วก็กลับ ได้ท่านตีได้ แล้วมาพ.ศ. 1999 พระบรมราชาที่สองสวรรคต โอรสทรงพระนามว่าพระราเมศวรไม่ชอบ สวนกันจริงๆ โอรสคือพระราเมศวรครองราชย์ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ นี่ตอนนี้เขาบอกว่าขุนแผนตายก่อน ไม่ใช่พระเจ้าพญาการบุรี เพราะพระเจ้าพญาการบุรีนี่ความจริงเดี๋ยว ท่านผู้เฒ่าบอกว่า ท่านมีอายุมาท่านเกิดมาตั้งแต่สมัยโน้น มาตั้งแต่พ่อพระเจ้าสามพระยา แล้วก็ท่านไปจำพระเจ้าพญาการบุรีตอนท้ายเป็นเจ้าพญา ไปจำศีลกินวาตาอยู่ที่กาญจนบุรีตาย ก่อน แล้วก็ยังไงกัน ยังไง ย่องเข้ามายังไงก็ไม่ ยังว่ากันไปก็แล้วกัน ต่อมาพศ1919พระบรมราชาที่สองสวรรคต โอรสคือพระราเมศวรครองราชย์ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมโลกนาถไตรโลกนาถพ.ศ. 1833พระเจ้าเชียงใหม่ตีสังการังตีเมืองซากังราวคือกำแพงเพชรไม่สำเร็จ จะสำเร็จได้ยังไงเล่า คนสำคัญมาครองเมืองนี่เนาะ ตอนนี้พระบรมโลกไตรโลกนาถยังเด็กอยู่นะ รู้สึกว่าจะมีความเป็นหนุ่มมาก อายุเมื่อครองราชย์จริงๆเนี่ย เห็นจะมีอายุไม่เกิน20 ปีเป็นคนผิวขาวสวย สวยท่าทางดียิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาดีสดชื่นลักษณะเป็นคนเจ้าชู้ แล้วก็เข้าถึงประชาชนคลุกคลีตีโมงกับบรรดาประชาชนไม่วางตนเป็นเจ้าใหญ่ในโต เอาคนสำคัญมาเกิดอีกนี่ เป็นนั้นว่าเจ้าเชียงใหม่ตีสังกังราวไม่สำเร็จพ.ศ. 1988 เมืองมะละกาแข็งเมือง พระบรมไตรโลกนาถก็ส่งทัพไปปราบแต่ปราบไม่ยักได้ฮะพ.ศ. 2400 2004เมื่อกี้1988 พ.ศ. 2004 เจ้าเมืองเฉลียงหนีไปอยู่กับ พระเจ้าเชียงใหม่ แล้วก็ตีสุโขทัยได้พระบรมไตรโลกนาถจึงยกทัพเข้าไปตี สุโขทัยกลับคืนมานี่อยากมาแย่ง ไม่ตีเฉยๆนะฆ่าเขาเยอะ แล้วก็พ.ศ.
2016 ยกทัพไปตีเชียงใหม่พระอินทราชาราชโอรสสวรรคต ในการสู้รบที่ลำปางจึงเสด็จประทับที่พิษณุโลกพ.ศ. 2017 ยกทัพไปตีเมืองเชียงชื่น มีชัยชนะพ.ศ. 2518 ขุนศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยากับลานนามีสัมพันธไมตรีต่อกัน คืนไม่มาทำสัมพันธไมตรีจะตีเอา ถามว่าจะยอมเป็นเพื่อนหรือว่าจะยอมเป็นขี้ข้า ถ้าจะยอมเป็นขี้ข้าก็จะตีมาเป็นขี้ข้า ถ้าไม่ยอมเป็นขี้ข้าก็รีบมาเป็นเพื่อนเขาก็เลยมาเป็นเพื่อน มาพ.ศ. 2019 เกิดศึกชิงราชสมบัติกลาง เมืองนะ ในเมืองแยกออกเป็นสามพวก พญาธรรมราชาพวกหนึ่ง กองทัพไทยไปช่วยพอทัพไทยไปถึง สามพวกก็สงบจึงตั้ง พระธรรมราชาเป็นกษัตริย์นี่หมายถึงว่าเชียงใหม่ลานนานะ ที่ลานนา ลานนาก็เชียงใหม่พ.ศ. 2020 สร้างเมืองนครไทย และพ.ศ. 2031 สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็สวรรคต พระบรมราชาราชโอรสครองราชย์ทรงพระนาม ว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สาม อันนี้รัชกาลที่เท่าไหร่ก็ลืมบอกมาเสียแล้วนี่เป็นรัชกาลที่7ผ่านมาแล้วนะ นี่เป็นรัชกาลที่7ตอนนี้ก็เห็นจะเป็นรัชกาลที่8พระบรมราชาที่3นะเป็นรัชกาลที่8แล้ววันนี้ก็จะลืมไปแล้วอ้าว ก็ลืมเขียนไว้นี่นะ นี่พระบรมราชาที่3นี่เป็นรัชกาลที่8เมื่อรัชกาลที่8คือพระบรมราชาที่3ของราช นี่เขาว่ายังไงพ.ศ. คือว่าพ.ศ. 2033 สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสวรรคต พระบรมราชาราชโอรสครองราชทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่3นี่พ.ศ. 2032 มอญเตียเมืองทวายไปจึงยกทัพไปตีทวายกลับคืนพ.ศ. 2034 สมเด็จพระบรมราชาที่3สวรรคต อนุชา ต่างพระมารดาครองราช นะ นี่เป็นรัชกาลที่9นะ พระราชาตามพระมารดาพระอนุชาก็น้องชายตามพระมารดาครองราชย์ แทน แล้วก็ มีนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง มาพ.ศ. 2043 อันนี้ถึงรัชกาลที่9แล้วนะ หล่อพระศรีสรรเพชรพ.ศ. 2050 พระยอดเมืองแก้วเชียงใหม่ยกทัพมารบกวนหัวเมืองฝ่ายเหนือพ.ศ. 2511 พระเจ้าพระยา จันทราชาเมืองเขมร ได้ตัดสินใจมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารพ.ศ. 2500 พ.ศ. 2052 พระยากลาโหมนำทัพตีลันนาได้เมืองแพร่และก็เมืองน่านพ.ศ. 2053 โปรตุเกสตีมลากาได้ทราบว่าอยู่ในความปกครองของไทย แม่ทัพจึงส่งทูตนำของมาถวาย ได้โปรดให้รับรองทูตไปอันดีพ.ศ. 2055 เจ้าพระยา อะไรเจ้าพระยายศราชาโอรส พระศรีสุคน เขาบอกโอรสพระศรีสุคนทฝ่ายกษัตริย์เขมร หนีกบฏมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารไอ้เขมรนี่มันแบบนี้อยู่เสมอ เวลานี้มันก็แบบนั้นมันกัดลงแง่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 ง พอจะตายขึ้นมาก็มาพึ่งไทยไอ้การให้เขาพึ่งเนี่ยดีก็ดีไม่ดีมันก็กลืนชาติไปเสีย นี่พ.ศ. 2058 ลานนายกทัพมารุกรานสุโขทัยและกำแพงเพชรสองครั้ง จึงทรงยกทัพมาตีลานนาจนตีได้ลำปางและจึงกลับ ตั้งพระอาทิตย์วงศ์เป็นพระบรมราชาครองพิษณุโลกพ.ศ. 2059 เจ้าพระยาจันทราชา และก็เจ้าพระยายศ ราชายกทัพไปตีเขมรมีชัยชนะ เจ้าพระยาจันทราชาจึงยกตัวเป็นกษัตริย์เขมรที่เมืองโพธิสัตว์ ดูฟังดูเขมรเขานะ ฟังดูเขา ว่าไอ้เจ้าเขมรเนี่ยมันไม่มีอะไรจะดี แล้วต่อไปก็ดูมันต่อไปพ.ศ. 2061 พระเจ้ามานูเอ็นนะ กษัตริย์โปรตุเกส ทรงราชทูตมาเจริญพระราชมัยตรีพ.ศ. 2072 สมเด็จพระบรมราชาที่สามสวรรคต ราชโอรสคือพระอาทิตย์วงศ์ครองราชย์ทรงพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาที่สี่นี่เป็นรัชกาลที่10แล้วนะ จำให้ดีนะ งั้นไล่ราชการกันไป ไม่งั้นจำกันไม่ได้ มาพ.ศ. 2076 สมเด็จพระบรมราชาที่สี่ เป็นไข้ทรพิษสวรรคตตาย พระรัศดากุมาร พระชนมายุ4 พรรษาครองราชย์นี่เป็นรัชกาลที่11ท่านจะครองราชย์ได้กี่วันนะปะโถเอ้ย อายุ4 ปี และพ.ศ. 2077 พระชัยราชา พระอนุชาสมเด็จรัชกาลที่สี่ ปลดพระรัศดาธิราชกุมารหลังจากครองราชสมบัติได้5 เดือน แล้วก็ครองราชสมบัติแทนทรงพระนามว่าพระชัยราชาธิราชเป็นรัชกาลที่12รัชกาลที่สองนี่มีนามว่าพระชัยราชาธิราชองค์นั้นก็ยังดีที่เป็นราชาได้5 เดือน ดีเหมือนกันพ.ศ. 2081 พระเจ้าตะเวงเทตี้กบเรงนอง ตีเมืองเชียงกราน นะเชียงตรานหรือว่าเชียงกราน ได้พระชัยราชาธิราชเขาตีได้นะพระชัยราชาธิราชอ๋อมาตีเมืองเชียงกรานได้ พระชัยราชาธิราชยกทัพไปตีเมืองเชียงกรานกลับคืนมาชาวโปรตุเกสรับอาสาสมัคร120 คนร่วมรบด้วย พ.ศ. 2083 เจ้าพระยาจันทราชาครองประเทศเขมรทั้งหมดแล้ว ได้ช้างเผือกหนึ่งเชือก ทางกรุงศรีอยุธยาเตือนไปแล้ว บอกว่าได้ช้างเผือกเอามาให้ช้าง เตือนไปแล้วก็ไม่ยอมถวาย พระราชาพระชัยราชาธิราชจึงยกทัพไปตีแต่ก็พ่ายแพ้เขมร เขมรเลยไม่ยอมขึ้นกับไทย ตอนนั้นก็ขึ้นกับไทยอยู่แพ้เขานี่พ.ศ. 2088 พระชัยราชาธิราชตีเมืองเชียงใหม่ เชียงใหม่ยอมสวามิภักดิ์แต่หลังจากนั้น 2-3 เดือนเชียงใหม่ก็กลับแข็งเมืองใหม่ จึงไปตีอีกคราวนี้ตีไม่สำเร็จ แต่ก็ไปตีลำพูนได้ อ้าว ตีลำพูนได้เชียงใหม่มันก็แงแก่อยู่แค่นั้นสินะ นี่พ.ศ. 2089 พระราชัยราชาธิราชสวรรคตเอาละสิมานะ นี่รัชกาลที่12นะสวรรคตไปแล้วตายแย่งเขามาพระโดนึกจะอยู่ พระแก้วฟ้าราชโอรส พระชนมายุ11ปีครองราชย์ รัชกาลที่13จะครองราชย์กี่วันเล่าอายุ11ปีไปเถอะ ตอนนี้ก็มาถึงพ.ศ. 2091นี่ความจริงเขาครองราชย์อยู่หลายวันเหมือนกันนะพ.ศ. 2089มาถึงพ.ศ. 2091ก็ประมาณ4ปีหรือ3ปี ขุนวรวงศาธิราช ชู ท้าวศรีสุดาจันทร์ ราชมารดาของพระแก้วฟ้าพระโถ ข้าน้ำตาลใกล้หมดนี่ คบคิดกันปลงพระชนพระเจ้าพระเจ้ากับพระแก้วฟ้าขึ้นครองราชสมบัติได้42วันอันนี้เป็นรัชกาลที่14นะ รัชกาลที่14ขุนวรวงศาธิราชนี่42วัน ข้าราชการร่วมใจกันจับสำเร็จโทษทั้งสองคน และอัญเชิญพระเทียนราชานุชาตามพระมารดา ของพระชัยราชาขึ้นครองราชย์ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดินี่เป็นรัชกาลที่15ใช่ไหม มาพ.ศ. 2092พม่า ยกทัพมาประชิดพระนครสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิทรง ชนช้างกับพระแปร พระศรีสุริโยไทยสายช้างเข้าช่วยพระราชสวามี พระเจ้าแปรฟันสมเด็จพระศรีสุริโยไทยสิ้นพระชน ไทยรักษากรุงไว้ได้จนทัพพระมหาธรรมราชาจังหวัดพิษณุโลกคือเมืองพิษณุโลกมาช่วย พม่าจึงถอยกลับ พระมหาธรรมราชากับพระราเมศวรติดตามไปตีทัพพม่า เลยถูกพม่าจับไปได้ต้องถ่ายตัวด้วยช้างสองเชือก ไทยตอนนี้ปั่นป่วนภายในทำศึกกับพม่า เขมรก็ยกทัพมากวาดต้อนชาวปราจีนไปประมาณ 4,000 คน ไอ้เขมรเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ มันไม่มีความซื่อตรงต่อใครแต่เลี้ยงมันก็เสียข้าว ว่ากันไปพ.ศ. 2099 สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ให้เจ้าพระยาสวรรคโลก พระวงศ์เลยบอกว่า เจ้าพระยาองค์ราชโอรสเขมร ราชบุตรบุญธรรมของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ยกทัพไปตีเขมร แต่ก็พ่ายแพ้และก็ทรงสวรรคตเสียชีวิตในการสู้รบ พ.ศ. 2104 พระศรีสิน โอรสที่สองของพญาชัยราชาชิงราชสมบัติและถูกจับได้ สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิก็ทรงอุปสมบทให้ มยคา กลับหนีไปพาคนเข้ามาปล้นพระราชวัง และก็สิ้นพระชนม์เพราะถูกปืนคนดีแล้วนี่เขาอุตส่าห์บวชให้แล้วนะ เขาไม่ว่าโทษกลับกลายเป็นโจรพ.ศ. 2106 พระเจ้าบุเรงนองทราบว่าไทยมีช้างเผือก7 เชือก ส่งทูตมาขอ2 เชือกให้ไทยแต่ว่าไทยไม่ให้ พม่ายังยกทัพยกมาตีพิษณุโลกได้แล้วก็ล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิจึงยอมเป็นไมตรีแต่นี้ไม่ยอมไม่ได้สู้เขาไม่ได้ ครั้งนี้ไทยต้องมอบพระราเมศวรพญาจักรี พญาสุนทรสงครามพระนเรศวรราชโอรสของมหาธรรมราชา กับช้างเผือก4 เชือกให้แก่พม่านี่ก็ขอ2ไม่ให้ต้องให้4ให้คนด้วย มาต่อมาเจ้าเมืองตานีที่มาช่วยรบครั้งนี้มีกำลังทหารอยู่ในกรุงเห็นไทยสิ้นอำนาจแล้ว ก็ซ้ำเติมด้วยการยกพลเข้าปล้นพระคลังหลวง สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิต้องเสด็จลงเรือหนีออกจากพระราชวัง ไปประทับที่เกาะมหาพราม ข้าราชการสู้รบจึงกบฏหนีลงเรือไปไอ้เจ้านี่ก็น่าดูเหมือนกัน เมื่อพ.ศ. 2107 พระชัยเทศถากษัตริย์ลานช้างทรงทูตแหมยาวเหยียดนะ มาขอพระเทพกษัตรีราชธิดา ที่เกิดแต่สมเด็จพระศรีสุริโยไทย แต่ได้ว่าพระเทพกษัตรีทรงไปชวนจึงส่งพระแก้วฟ้าราชธิดา อีกองค์หนึ่งไปพระชัยเชษฐ์จึงส่งคืนมาภายหลังจึงส่งพระเทพกษัตรีไป พระธรรมราชาไม่ต้องการให้พระเทพกษัตรีตกไปอยู่ในลานช้าง จึงให้คนไปทูลพระเจ้าบุเรงนองพระเจ้าบุเรงนองจึงส่งทัพมาคอยดักกลางทาง และชิงเทพพระเทพกษัตรีไปขณะที่เดินทางไปสู่ลานช้าง เวลาจะหมด สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิทรงสละราชสมบัติออกบวช โปรดให้ใบหินครองราชแทนต่อไป อันนี้องค์พระมหินนี่ก็เป็นพระราชา ที่เป็นรัชกาลที่10ดิ นี่เป็นรัชกาลที่10ไปแล้วนะเอ้ยขอโทษ รัชกาลที่เท่าไหร่นะไม่ใช่10รัชกาลที่16โอ้โหเอาจำไม่ดีนะ รัชกาลที่6มีนามว่าพระมหินครองราชย์แทนพระเจ้าจักรพรรดิ เทปนี้หน้านี้มันหมดก็ถือหมดไปฟังเทปตอนที่2ต่อไป